รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
To be professional.
สนับสนุนโดยนาฬิกาโอเรียนท์ The best Japanese mechanical watch.
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ To be Professional นะครับกับผมสิทธิพลพรคุณชมพูครับรายการที่จะนำเสนอความเป็น Professional ให้กับคุณผู้ชมครับเรียนรู้นะครับเรื่องของบุคลิกภาพนะครับและการเข้าสังคมนะครับใน Advice by นิชยานะครับรวมถึงอัปเดตงานปาร์ตี้งานสังคมต่างๆนะครับพร้อมพบกับ Professional ซึ่งเป็น Celebrity คนดังนะครับในช่วง Fabulous PRO ครับและอัปเดตสาระความรู้เรื่องราวดีๆนะครับใน Signature Studio และ Born to be Professional นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับดร.สมศักดิ์ชลาชนครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้กันก่อนเลยครับ
สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยนะคะกันถึงการแนะนำบุคคลให้ผู้อื่นรู้จักค่ะ
อยากจะบอกว่าสวยมากดูแล้วแบบสะพรึงมาก เพราะว่าเป็นการออกแบบที่สวยทันสมัยแล้วก็โก้เก๋อะค่ะ มันดูคลาสสิกด้วย
คิดมาตลอดชีวิตครับว่าการทำผมมันคืองานสบาย <laughs> แต่มาเจอวันแรกก็คือแบบยืนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับปวดหลังปวดขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันที่ผมได้เจอคุณหมอครั้งแรกเนี่ยนะครับ เชื่อไหมครับว่าผมคุยกันอยู่ 4 ชั่วโมงกว่าคุณหมอจะยอมตัดผม จนสุดท้ายเนี่ยผมต้องใช้วิธี psychology นิดหน่อยนะครับ ต้องถามว่าคุณหมอโทษนะครับ คุณหมอเอาขยะไว้บนศีรษะทำไม เท่านั้นแหละลูกค้าคุณหมอตกใจแล้วบอกจริงเหรอคุณสมศักดิ์
คุณผู้ชมครับหากจะพูดถึงการแนะนำตัวเองแน่นอนครับหลาย ๆ ท่านอาจจะทำตัวไม่ถูกนะครับแล้วก็ทำตัวไม่เป็นนะครับว่าต้องทำยังไงวันนี้นะครับ Advice by นิชยานะครับพี่ตุ้มนิชยาจะมาสอนวิธีการแนะนำตัวเองนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าสู่สังคมแล้วก็วิธีการแลกนามบัตรที่ถูกต้องมาบอกคุณผู้ชมกันแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวไปพบกับพี่ตุ้มนิชยาในช่วง Fabulous PRO กันเลยครับ
ช่วง Fabulous PRO
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันณิชยาชัยวิสุทธ์นะคะเช่นเคยค่ะกับ Advice by ณิชยาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยนะคะกันถึงเรื่องการแนะนำบุคคลให้ผู้อื่นรู้จักค่ะรวมทั้งมารยาทในการแลกนามบัตรด้วยค่ะ เพราะในบางครั้งนะคะคุณผู้ชมอาจจะพาตัวเองเข้าไปสู่สถานการณ์ที่ว่านี้เนื่องมาจากการเป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงเองหรืออะไรต่างๆที่บ้านแล้วแต่นะคะแล้วก็มีแขกรับเชิญที่บ้านของคุณเองหรือว่าหน่วยงานของคุณเองเป็นผู้จัดเลี้ยงหรือแม้แต่งานปาร์ตี้ที่คุณบังเอิญจะต้องทำการแนะนำบุคคล2คนให้รู้จักกันในฐานะคนกลางที่รู้จัก2คนนี้คุณควรจะทำอย่างไรวันนี้ตุ้มมีคำตอบนะคะคุณผู้ชม การแนะนำบุคคลนะคะคุณผู้ชมเป็นมารยาทในสังคมที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง จัดอันดับขั้นตอนให้ถูกต้องนะคะเพื่อที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะอย่างเช่นนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะควรที่จะแนะนำนะคะคนที่อายุน้อยนะคะให้รู้จักกับผู้อาวุโสค่ะโดยยึดหลักนะคะคุณวุฒิสำคัญกว่าวัยวุฒิค่ะแต่กรณีที่คุณวุฒิเท่ากันนะคะเราก็ต้องแนะนำให้รู้จักกับผู้อาวุโสกว่าค่ะ กรณีต่างเพศนะคะคุณผู้ชมเราก็ต้องแนะนำฝ่ายหญิงให้รู้จักกับฝ่ายชายค่ะ กรณีนะคะคุณผู้ชมที่มีบุคคลหลายๆท่านอยู่ข้างตัวเราเนี่ยนะคะเราก็ต้องแนะนำนะคะคนที่อยู่ลำดับติดตัวเรามากที่สุดค่ะแล้วก็ถัดต่อไปถัดต่อไปค่ะ และหากมีบุคคลที่เข้ามาทีหลังนะคะคุณผู้ชมมันก็จะต้องแนะนำบุคคลที่เข้ามาทีหลังให้รู้จักกับบุคคลที่อยู่ก่อนแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมกรณีที่เราไปเจอบุคคลที่เราอยากรู้จักหรือว่าแนะนำให้คนอื่นรู้จักในที่สาธารณะนะคะเราก็ควรที่จะหาที่หรือพื้นที่ที่เหมาะสมนะคะเพื่อได้พูดคุยกันหรือแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการค่ะ และระหว่างสุภาพสตรีสองท่านนะคะระหว่างสุภาพสตรีที่เป็นโสดกับสุภาพสตรีที่สมรสแล้วเนี่ยเราจะต้องแนะนำสุภาพสตรีที่เป็นโสดก่อนนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าอายุเท่ากันนะคะวัยวุฒิเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องแนะนำคนที่มีคุณวุฒิสูงกว่าก่อนค่ะและอีกประเด็นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเราจะเจอกันมากในกรณีที่เราไปไหนกับเพื่อนสนิทของเราคนหนึ่งนะคะและเราไปเจออีกคนหนึ่งโดยบังเอิญนะคะตามสถานที่ต่างๆเนี่ยซึ่งเราก็รู้จักกับบุคคลคนนี้เนี่ยเราก็ต้องแนะนำบุคคลที่ไม่สนิทคนนี้ให้รู้จักกับเพื่อนสนิทของเราด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นมารยาทในการที่จะเข้าสังคมอย่างสง่างามค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเรามาเรียนรู้นะคะถึงคำแนะนำของมารยาทในการแลกนามบัตรกันต่อนะคะกรณีที่เราไปไหนเนี่ยคะทุกครั้งเราควรจะพกพานามบัตรของเราตลอดเวลานะคะเพราะว่าเราไม่ทราบว่าเราจะเจอบุคคลที่เรายังไม่คุ้นเคยเมื่อไหร่นะคะและในการเข้าร่วมประชุมต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะมีที่จะไปร่วมกับเจ้านายของเราหรือผู้บังคับบัญชาของเราเนี่ย ในการที่จะแลกนามบัตรกันเนี่ยเราต้องให้คนที่อาวุโสกว่าหรือว่า เจ้านายของเราเรียกง่ายๆนะคะยื่นนามบัตรแนะนำตัวเองก่อนค่ะเราถึงจะยื่นนามบัตรตาม และตอนนี้นะคะก็มาถึงวิธีการยื่นนามบัตรให้ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมระดับที่จะยื่นให้กับผู้รับเนี่ยก็ควรที่จะไม่สูงเกินไปหรือว่าไม่ต่ำเกินไปนะคะควรจะอยู่ในสายตาที่ผู้รับมองเห็นค่ะพร้อมทั้งตัวหนังสือนะคะควรที่จะหันไปทางผู้รับค่ะเพื่อผู้รับจะได้มองเห็นคร่าวๆนะคะพร้อมกับแนะนำชื่อของตัวเองอย่างเช่นสวัสดีค่ะดิฉันณิชยาชัยวิสุทธิ์ค่ะ และผู้รับนะคะคุณผู้ชมเมื่อรับนามบัตรมาแล้วนะคะเราก็ต้องอ่านให้ชัดเจนนะคะหนึ่งรอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งชื่อนะคะและนามสกุลเพราะว่าชื่อเนี่ยเราก็จะต้องเรียกให้เขาให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าหลังจากที่แนะนำตัวแล้วเนี่ยในแง่ของคนทำงานเนี่ยค่ะเรามีการประชุมต่อกันเนี่ยนามบัตรนี่นะคะเราก็ควรที่จะวางนะคะตามจุดของบุคคลที่เข้าประชุมนะคะเผื่อว่ากรณีที่จะต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเราจะต้องเอ่ยชื่อบุคคลนั้นให้ถูกต้องตามนามบัตรค่ะคุณผู้ชมคะนามบัตรเนี่ยบ่งบอกได้นะคะถึงภาพลักษณ์ของบุคคลหรือองค์กรนั้นๆค่ะเพราะว่านามบัตรแต่ละอันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าคนคนนั้นมีรสนิยมหรือว่าเทสแบบไหนค่ะ วันนี้ตุ้มมีนะคะนามบัตรของบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมนะคะมาเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเคล็ดลับที่ตุ้มนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะเพราะว่าการที่เราได้รู้จักวิธีการแนะนำตัวเองหรือว่าไปรู้จักบุคคลอื่นให้อย่างถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่ สง่างามนะคะที่เราจะยืนอยู่ในวงสังคมนี้เพราะว่าสังคมไทยนะคะคุณผู้ชมเป็นสังคมที่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการที่เรามีรู้จักบุคคลหรือว่ามี network ของเรามากเท่าไหร่ก็จะเอื้อต่อธุรกิจหรือว่างานของเรามากแค่นั้นค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็เช่นเคยนะคะเราจะไปอัปเดตกับบุคคลที่อยู่ในแวดวงสังคมนะคะรวมทั้งบรรยากาศในงานแบบ Professional ค่ะในช่วง Fabulous PRO ค่ะ
ช่วง Fabulous PRO
วันนี้คุณตุ้มณิชยาจะพาคุณผู้ชมมาพบกับความ professional ของงาน Kill SMT Celebration ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถงานนี้เต็มไปด้วยดาราศิลปินและเซเลบริตี้ไปร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
สำหรับกิจกรรมในวันนี้เราจัดขึ้นมาเป็นการเฉลิมฉลองที่พิพิธภัณฑ์ผ้าย่างเข้าสู่ปีที่ 4 นะครับ แล้วก็เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมายุครบ 84 พรรษาในปี พศ 2559 ครับ แฟชั่นโชว์วันนี้นะครับเราก็ได้มอบหมายให้ดีไซเนอร์ทั้ง 6 ท่านนะครับนำผ้าไทยขององค์การศิลปาชีพ ไปออกแบบตัดเย็บสำหรับคอนเซปต์ก็คือ streetwear นะครับคือสามารถนำเสื้อผ้าที่เราออกแบบในวันนี้ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ดีใจมากที่มีส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนผ้าไทยนะครับ ให้มันเติบโตได้ในวงการอุตสาหกรรมไทยนะครับ ถึงแม้ว่าผ้าไทยเนี่ยมันจะเป็นผ้าซึ่งต้องการ treat พิเศษนะฮะแต่ว่าความรู้สึกของผมคือมันใส่ไม่ยาก มันดีไซน์ออกมาได้สวยงามไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคน ตระหนักว่าผ้าไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนควรจะต้องมีไว้นะครับ อย่างลุคที่ผมทำนะฮะมันจะเป็น long coat ใส่เป็นชุดออกงาน แต่เป็นเสื้อเหมือนกึ่งแจ็คเก็ต เพราะฉะนั้นมันจะมีความเท่อยู่ในตัว ทุกคนจะเห็นได้ว่าความพิเศษของมันคือมันสร้าง character ได้นะครับ
ไหมล่ะคะผ้าไทย ผ้าที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แค่นำงานดีไซน์บวกกับฝีมือการตัดเย็บมาผนวกกัน ก็จะได้อาภรณ์ที่ดูดี สง่า เรียกได้ว่า professional look กันเลยทีเดียวล่ะค่ะ คราวนี้ลองมาฟังเหล่าดาราเซเลบริตี้เขาพูดถึงความงามของผ้าไทยกับความเป็น professional look กันบ้างค่ะ
ก็สำหรับแฟชั่นโชว์ในวันนี้นะอยากจะบอกว่าสวยมากดูแล้วแบบสะพรึงมาก เพราะว่าเป็นการออกแบบที่สวยทันสมัยแล้วก็โก้เก๋อะค่ะ มันดูคลาสสิกด้วย เออสู้ต่างชาติได้เลย บางทีแบบเรานึกว่าแบบอุ๊ยมาจากแบบดีไซเนอร์ต่างประเทศหรือเปล่า
ก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นผ้าไหมไทยผ้าไหมไทย เป็นตัดแบบง่ายๆนะครับเป็นคอจีนตัดแบบง่ายๆแล้วก็เป็นสองสี สามารถใส่กลับได้กลับสีได้แล้วก็แต่ข้างล่างนี่เป็นผ้าแขกผ้าไหมสีฟ้าแล้วก็ปักเพราะวันนี้จะต้องใส่สีฟ้า สมเด็จพระนางเจ้าครับ
ของพี่วันนี้เป็นผ้าไทยชาวเขาอะค่ะ เป็นชาวเขาผสมกับกระโปรงที่เป็นสากลอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะมา mix แล้วก็มา match กับตัวอื่นได้อะไรเงี้ยค่ะ โหต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นี่แบบไทยดีไซเนอร์เก่งมากอะคือเราดูชุดแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยผ้าไทยชุดเราเคยเห็นผ้าแบบนี้ แต่พอมาตัดเป็นทรงนี้แล้ว เก๋จังเลยอะ
จริงๆ แล้วผ้าไทยมันก็เอามาทำได้หลายอย่างนะฮะพี่ก็มา mix and match ให้ดูเป็นแบบว่าเป็น rock star ที่ใส่มาวันนี้ก็ใส่เป็นผ้าพิมพ์ลายนะฮะออกเป็นลายเทพนมนะฮะแล้วก็ใส่ mix and match กับเสื้อวงของวงโจวี่แล้วก็ใส่กับเสื้อหนังมา
จะรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ได้ใส่ชุดที่ทำจากผ้าไทยแล้วมีชาวต่างชาติมาชมว่าชุดสวยจังเลย เราก็จะภูมิใจมากที่จะบอกเขาว่า I'm wearing Thai silk อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงาน แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆคนที่เป็นคนไทยก็คงจะมีหัวใจที่รักผ้าไทย แล้วก็มีความภูมิใจที่ได้สวมใส่ผ้าไทยค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย Character ของผ้าไหมเนี่ยถ้าเราใส่ออกมาแล้วเนี่ยมันจะเสริมสร้างบุคลิกเราโดยอย่างเช่น โครงสร้างของผ้านะฮะวิธีการ drape ทำให้เสื้อเนี่ยออกมามี character ของเราได้ มันเป็นช่วยเป็นตัวส่งเสริมกันนะครับ
และช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับเราใน To be Professional ครับ
คิดมาตลอดชีวิตครับว่าการทำผมคืองานสบาย <laughs> แต่มาเจอวันแรกก็คือแบบยืนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับคือ เข้ามาใหม่ๆคือแบบปวดหลังปวดขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
To be professional.